ช่วงนี้ซีรีส์สงครามส่งด่วนกำลังมาแรงนะครับ คนพูดถึงบริษัท Flash Express กันเยอะมาก แต่ก็มีอีกบริษัทหนึ่งที่คนพูดถึงเยอะไม่แพ้กันนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นผู้ชนะตัวจริงในสงครามส่งด่วนนี้นะครับ บริษัทไปรษณีย์ไทยครับ
I เขียน letter ถึงเธอ Dear John เขียนในแฟลตที่อยู่เคยนอน จังหวัดอุดรประเทศไทยแลนด์
ไปรษณีย์ไทยเนี่ยก่อตั้งจากแนวคิดขององค์ในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับที่อยากยกระดับการสื่อสารของประเทศไทย ให้คนไทยเนี่ยสามารถส่งจดหมายหากันได้เหมือนในต่างประเทศ ก็ดำริให้เจ้าฟ้าภาณุรังสี ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องชายของพระองค์นะครับก่อตั้งกรมไปรษณีย์ขึ้นมาในปี สองสี่สองหก ช่วงแรกเนี่ยกรมไปรษณีย์ก็ให้บริการส่งจดหมายในเขตพระนครกับเขตธนบุรี พอมีการส่งจดหมายสิ่งที่ตามมาก็คือสแตมป์ครับสแตมป์ชุดแรกก็ถือกำเนิดขึ้นเป็นชุดโสรส ชุดโสรสเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์รัชกาลที่ ห้า มีหลายราคานะครับ เป็นชุดที่นักสะสมสแตมป์เนี่ยต้องการมากที่สุดนะครับ จากนั้นเนี่ยกรมไปรษณีย์ก็เริ่มขยายบริการส่งจดหมายไปยังต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็เข้าร่วมกับสหภาพไปรษณีย์สากล มีบริการส่งจดหมายไปต่างประเทศได้ด้วยครับ แล้วต่อมาก็มีการควบรวมกิจการกับกรมโทรเลขนะครับ เป็นกรมไปรษณีย์โทรเลข เพื่อนๆที่อายุก็สามสิบบวกก็น่าจะทันโทรเลขกันนะครับ เป็นบริการส่งข้อความสั้นๆ ส่งด่วนนะครับ ในละครเนี่ยจะชอบมีโทรเลขมาแล้วก็แบบพ่อเสียอะไรแบบนี้ครับ แต่ปัจจุบันโทรเลขไม่มีบริการแล้วนะครับ หลังจากนั้นกิจการของกรมไปรษณีย์โทรเลขก็เจริญเติบโตเรื่อยมาเลยครับ ผ่านช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครองผ่านช่วงสงคราม จนกระทั่งถึงช่วงที่รัฐบาลเนี่ยมีแนวคิดจะแยกกระทรวงสำคัญสำคัญออกมาเป็นรัฐวิสาหกิจเพื่อความคล่องตัวนะครับ กรมไปรษณีย์โทรเลขก็คือหนึ่งในนั้น ก็แยกออกมารวมเป็นการสื่อสารแห่งประเทศไทย การสื่อสารแห่งประเทศไทยมีโทรศัพท์ มีไปรษณีย์ มีโทรคมนาคม คือมีหลายอย่างรวมกันบูรณาการ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ดูเหมือนดีนะครับ แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ในที่สุดก็ต้องแยกองค์กรใหม่อีก กิจการไปรษณีย์แยกออกมาเป็นบริษัทไปรษณีย์ไทยในปี สองห้าสี่หก ประมาณ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงตกต่ำของไปรษณีย์ไทยเลยครับ บริการไม่ค่อยดีนะครับ คนว่าเยอะมาก ส่งของไม่ตรงส่งของแล้วเสียหายมีการขว้างของอะไรเงี้ยครับ จนชาวเน็ตเนี่ยเขาตั้งสโลแกนให้ใหม่ว่าไปรษณีย์ไทยขว้างไกลไม่กลัวของพัง ยิ่งไปกว่านั้นมีคู่แข่งคนสำคัญมาปรากฏตัวในประเทศไทยก็คือบริษัท Kerry Express ครับ ช่วงแรกเนี่ย Kerry Express แบบหล่อเลยนะครับ เหมือนเป็นพระเอกมา คนแห่ไปใช้บริการ Kerry Express กันเยอะมาก เพราะบริการดีนะครับ บริการแบบเอกชน จนหลายคนเนี่ยคิดว่าไปรษณีย์ไทยที่สุดต้องเจ๊งแน่นอน แต่ไม่ใช่อย่างนั้นครับ มันเป็นเหมือนการกระตุ้นให้ไปรษณีย์ไทยเนี่ยปรับตัวนะครับ ไปรษณีย์ไทยเนี่ยมีจุดเด่นอยู่หลายอย่างเลยนะครับ อย่างที่เรารู้กันอย่างข้อแรกเนี่ยมีบริการส่งจดหมายไปรษณียบัตรโปสการ์ดด้วยราคาที่ถูกมากเลย ติดสแตมป์สองบาทสามบาทก็คือส่งได้แล้ว ส่วนบริษัทเอกชนเนี่ยเขาจะไม่มีบริการตรงนี้นะครับ เขาจะเน้นเรื่องพัสดุเป็นหลัก อย่างที่สองซึ่งสำคัญมากเลยนะครับ ไปรษณีย์ไทยเนี่ยรู้พื้นที่ดีมาก จ่าหน้าซองผิดแต่ไปรษณีย์ไทยส่งถูก รู้แม้กระทั่งว่าไปส่งช่วงเวลานี้เจ้าของบ้านไม่อยู่เจ้าของบ้านอยู่ร้านกาแฟไปส่งให้ที่ร้านกาแฟ อะไรแบบนี้นะครับ ก็เอาจุดเด่นพวกนี้มาผนวกกับระบบ ไอ ที ใหม่ มีจัดทำระบบ tracking ใช้ซอฟต์แวร์ในการคัดแยกพัสดุนะครับทำทุกอย่างเป็นมาตรฐานสากล คนอื่นเนี่ยเขาเปิดเสาร์อาทิตย์ไปรษณีย์ไทยเปิดตามครับ คนอื่นมีบริการเก็บเงินปลายทางไปรษณีย์ไทยก็ทำตามครับ ปัจจุบันเนี่ยมีบริษัทขนส่งเอกชนหลายรายนะครับเข้ามาแข่งในตลาดนี้ทำสงครามส่งด่วนเหมือนในซีรีส์เลยครับ มีสงครามราคานะครับแข่งกันลดราคา แต่ไปรษณีย์ไทยเนี่ยกลับเป็นบริษัทเดียวที่ยังคงทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับพร้อมกับเสียงชื่นชมต่างๆ มากมายเลยจนหลายๆคนเนี่ยเขาพูดว่าณเวลานี้ตอนนี้นะครับบริษัทขนส่งอันดับหนึ่งในใจเนี่ยก็คือไปรษณีย์ไทยครับ